โอ้ย ผีผีหลอกผีหลอก
ผู้ใดเป็นอย่าง
เฮ้ยหายโตได้
ใครเป็นอย่าง
ผีหลอกหายโตได้
ที่ใส่
เฮ้ยประโยชน์
ฮะ
ผี
ใส่
ลูกข่างเจ้า
ผีแมงจะไหนคน เอี้ย
แม่มึงเอาผัวไหมติ
ข้าคือองค์ปริมาณ
มันมาเป็นองค์ปริมาณ
อย่าง
องค์ปริมาณ
องคุลีมาน
ฟ้าเสียงผู้ใดตีกับพวกคน
องคุลีมาน
เออ
บ่เป็นองค์ปริมาณ
กูฆ่ามาแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน มึงกับคนกี่พัน
ว้าย
ลงมาลงมา
เฮ้ยมันคือสิโหดไล่เถอะบุ้ย
โย่
นั่งฟังเรื่องฟังเล่าสักวันนะ
มึงแซงอยากฆ่าตาขาด
ฆ่ามาแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน
โอ้
มึงคนกี่พัน
เดี๋ยวคาไปเพื่อหยังครับ
ว่าก็บอกรู้ มึงต้องเอาชีวิตมึงมา
เดี๋ยว บอกว่ามึงมึงขยันกูแห้งไอ้เก๋
แขนควายเขาตกแล้วเนาะ
งานสองร้อยกว่าได้เก๋เอ้ย
แห้งฟันจนดาบแตก
อ่า
จะตีแห้งเลยตีมันก็เสียหายแต่เห็นว่ามันแตกได้เลยว่า
แตกน้องเจ้าตีหอยละ
ยาวตัวเสียหยังก่อนนี่
ฮะ
ตัวเสียนี่หยัง
ขามัน
ขาเขาเห็นหยัง
ควายที่เป็นอมตะ
ขันในพันคนอมตะ
ถูกต้อง
ห่วย
โอ้ยขอชีวิตสักตัวยาขา
อย่าขาต่อเศร้าขา
โอ้ขอชีวิตบอก
แม่
แต่เจ้าอยู่ตรงนี้ขอแลกเปลี่ยน
นี่หยังแหละเตียน
นิ้วมือ
เอาไปหยังนิ้วมือ
เอามาหอยคอเอี้ย
ขันสั้นให้เขาสั้นชีวิต
โอ้ชัดเจน
มันมาหยังล่ะลูกพี่
ห่วย
มึงเดี๋ยวไว้ปันออกเนาะ
เนี่ย
รับได้ยังก่อน
องค์ปริมา
ขันจะสั่นไปบอกมานั่นรับอย่างนี้ฉากต่อไปจังออกมาขาเออไป
นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ โอ้
พ่อก็สี่ไว้
กูคือเห็นกันแห้งแท้เลยเนี่ยแม่ ที่เป็นซุ้มมันนี่เล่นกันรุนแรงเว้ย
ปฏิโทโมสแตกยากสแตกค่ะอ้างเจ้าพญาน้ำหาลูกมือ ว่าทาง
ว่าโธ่แต่คือบินรถขึ้นจากตมกับว่าหนักปันนี่วัน
นักเรียนได้
เงี้ยว ตัวเสียยังกันเลยนี่
นั้นฐานกินเผาแล้ว
ผมกินเขาคือสิได้บังคับกันคักมานั่นทีได้นี่
ง่ายไปเลย
เอาเป็นยาสิ
ง่ายเลย
ห่วยพวกเขาใจผิดทีละ
บ่ง่ายกว่าหน้าตากูละ
มึงล่างเลียงไหนมึงล่างเลียงไหน
ง่ายกินปิง
ตัวรับบทไหนล่ะ
อีเขียวคำกินมา
ยาว
กินวะกินวะ
ตัวรับเนี่ยยากินปิงคนในเรื่องนี้คือสั่งยา
อ่า ทางงาน
บังคับยาให้กินเขา
มันกินข้าว
เอาปิงให้กินจนตาย
ต้องตายเลย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูดีแล้วเรื่องนี้เนาะเอาจะสิรับเรื่องนี้แล้วล่ะนะไปบอกสองคนนั่น รับเรื่องนี้ไปเออเอาเรื่องนี้ละ
มีมึงตีกูจนปากบุ้ม สองร้อยงานมันสมองกูพุ่งออกหรอกติ
ไปบอกหมอคุณแผนกับหมออุริมานเด้อ
อ้าวเป็นพระจอดแก๊สมาใส่อีกบาทเนี่ย
เร่มาน้องตนได้ออกจากลาง ตามหานางคนหักสื่อลาวดีหน่อย ใจพี่ไส้ยังห้อยนำนางอยู่เศร้าคำปฏิบัติทั้งคำกับบ่บรรลุใดเพราะใจอายห่วงแต่นาง เดลาวดี อีลาวดี อีสองจิตสองใจอีสองรับอีสองปอบ
เอาเป็นอย่างอีก
นี่เรื่องบอกคือวัฒนธรรมที่แม่มึงสอบรักสอบหนา ฮะ มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้มึงมีสองใจไหม
ไม่หยังเลยเฮ็ดหยัง
มันเป็นอีหยังเสียงออกมาด่าข่อยงามงามเขาได้เอาจากครับ
มือข้างนี้ที่ขั้นขี่มากเลยนะ
แม่
จับหน้าเจ้าไม่บอกจะได้ไปจับหน้าเราห้ามันเปียออกมาเองไงเนี่ยเอา
แม่มึงตีมึง
ไปไปรับกฐิน
โอ้โอ้ที่ใส่บาตร
เออ
สาธุ
ระวังระวังนักแสดงเราเต้นกลับคอนะ
ใส่ใส่อยังเอาโดนไหล
เออให้ชิดให้พอดคนนี้บ่
ลำนี้ลำไรกูตีข้าง
ว้าเสียเบิ้งลูกหันไปบุญลูก
แม่ยัง
ชิวที่นั่นน่ะ
เอาขันตีนที่อยู่แต่ล่างคุณว่า
ชิวจะได้มาก็ไม่กางเขนมาเซ่ยู่แถว
เยซู
ไม่รักปักเล่น ไม่แต่ฟังผมแม่มึงตาย
ยังไงเนี่ย
ที่ยังมันเอายังมาให้มัน
เอายังมาให้เขาเบอร์เอามึง โอ้ยมันบ่แม่นตัวนี้
ไม่อยาก
ยาฉีดศพ
ตกแม่
เออเอาให้เล่าเอาให้เล่าขึ้นไปเราพอแหลมเราบ่เราบ่ยุ่งเกี่ยวเนาะไอ้บายามุก
เราว่าสูบยาเนาะ
เออ
สูบยา
เรามักจะบังไฟ
มามาทางไอ้เฮ็ดเป็ดเบิดเนาะ
รับยังไงก็ได้
น้ำเลี้ยงน้ำว่าดีเลยว่า
เว้ยบัดสามสี่คนเขาออกมาเขาคือลำเลียงองคุลิมันเลียงขุนแผนอีนั่งเขียวป้อมงากินปิ่ง
เจ้าลำเรียกกันก็คือหรอกต้องลำเลียงเสียไหม
น้ำเลี้ยงไหน
ใช้อยู่
บอกว่าเรื่องเลี้ยงใช่อยู่
เป็นยัง
ท่านน้ำหาพระไตรปิฎก
อาจจะสั่นเอาเรื่องนี้ เอาเรื่องนี้แหละ
เอาเรียง
เรียกว่าตาเดี๋ยวสิไปบอกสองสามคนนั่นรับเรื่องนี้
เออน้ำเลี้ยงนี่ก็น้ำ
เออรับเรื่องนี้แหละมีสาวที่ลาวดีนี่แหละ
เอาเลี้ยงล่ามาดีเนี่ยเขา
เวลานี้แผนเก็บอกปัดไฟไหม้แผนเก็บเต้นปัดฝ่าผ่า
เฮ้ยขอข้านี่พอใจเร็ว
อีวันทอง หัวมึงมีแต่มีใจสัวซา มึงนั่นจะต้องตาย โถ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  ความสัวซาสามัญของมึงเนี่ยเนาะ แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้ามึงก็บอกไหวเป็น
ว้าย
กูนึกแล้ว มันเป็นตามที่เขาเล่าลือกันเหลือเกิน อีวันทอง มื้อนี้กูจะต้องตัดหัวมึงเสียประจาน
ว้าย โอ้ย เช้าไหม เดี๋ยวจะอยากขาเขาบอกโอ้ยบอกเขามีประสิทธิภาพไม่เอาเอาเอา
ได้โอกาสพอดี เมื่อนี้ล่ะกูจะตัดหัวมึงเสียประจานอีวันทอง ขอให้เป็นเยี่ยมอย่างแก่คนรุ่นใหม่
มึงคิดไปไฉ
มึงนี่ไปใส่
เนี่ย มึงแอบไม่ชุดเอาพระมึงบอก เรียกเอาพระหน้าตาดีๆกูว่าอย่าง เรียกเอาพระหน้าตาขึ้นวิ่งนี่แหม
โอ้ยบักพริก เอาพริกก็ไว้
เนี่ย เอาดึงว่าอ๋อมึงเสียงนี่วันนี้มันบ่ ไม่ใช่หน้าตาคนนี้มึงเอาดิ
เอา
เอามันมาดังตบไหม
ดังดีแท้ ยาวไปยาวยาวไปไกลไปไป
คนไหน
เอาว่าไง
ค่อยเก็บเป็นเนี่ย
มันบอแมนมันบอแมนนิ้วเขา มันบอแมนนิ้วเขา
อย่า พอใจมึงเลยมันบอก เอาดิมา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
รถถอยไป
เอามันเลย
นี่มันอีวันทองเมียของเรา เราจะจัดการประหารมันเองถอยไป
หยุด
ถอยไป
ใจบักใจ มาเอานิ้ว มึงเสียวะ
ปูนมา คือเล่นปูนมาเนี่ย
เลยมาบังแม่งอย่างเว้ย ใส่ล่ะใส่ล่ะบักเล่วัด
อย่านะ อย่านะฉันไม่รู้ฉันนอนนา
ปัดต
เอาเขาเล่นปูน
หยุดเดี๋ยวนี้หยุดอยู่ม่องนั้น
ฉันหยุดแล้วแต่เธอจะไม่หยุด ทำไม
เคยกินไหมลูกปืน
เมื่อวานนี่กินกระป่นสองกระบอก
เป็น โธ่เคยเคยเจอไหม
เอาเลย กูมีพระ โอ้ยพี่น้องไงหีปากกา
บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดรวย